You're listening to LINE Developers Podcast.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิตวันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
และติจิรวัฒน์กรันวิทยาการ Tech Evangelist จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
ครับผมพี่ตีวันนี้เรากลับมาต่อกันที่ Mini Series นะครับ Inside โอ เอ Plus ตอนที่ ห้า แล้ว เราเคย
ยาว
จะยาวๆเลยนะครับ เราเคยพูดถึงทั้ง Front End ไปแล้ว Back End ไปแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดคุยฝั่ง Mobile App กันบ้าง เออ
ๆอ่า
นะครับ ก็ Mobile App ของ โอ เอ Plus เนี่ย ตัวแรกนะครับมีชื่อว่า My Shop App นะครับ เป็นตัวเป็น Product ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่อยู่ในมหากาพย์ของ โอ เอ Plus นะครับ แล้วก็ My Shop App เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวครับพี่ตี
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้นะครับผู้ที่ใช้งานระบบ My Shop เนี่ยฮะหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อว่า LINE My Shop เนี่ยสามารถที่จะใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ฮะคุณสามารถที่จะใช้งานตัว My Shop เนี่ยผ่าน Mobile Application ทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้นะครับ แล้ววันนี้เองเรามีบุคคลผู้ซึ่งเป็น Lead ของทีมนักพัฒนาที่อยู่เบื้องหลังตัวแอปพลิเคชัน
อืม
My Shop นะฮะคุณแบงค์วรพลเจนกิจธัญไพบูลย์นะครับ Solution Engineer Lead นะฮะและคุณเบนนะครับเบญจวรรณธนรัตนากรนะครับ Software Engineer จาก LINE ประเทศไทยยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ แนะนำตัวหน่อยครับสั้นๆ
ครับ สวัสดีครับอ่าผมแบงค์นะครับ เป็น Solution Team Lead นะครับ ของทีมที่ดูแลตัว Mobile Product สำหรับ My Shop App เนาะ ก็หน้าที่หลักๆ คือดูแลภาพรวมอะครับของ Mobile App ทั้งหมดนะครับ
อืม
รวมไปถึงตัว Back End ด้วยที่ต้องที่ Mobile ต้องติดต่อติดต่อทำงานด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ part อีกหลักอีกส่วนหนึ่งที่ดูแลก็คือจะเป็นตัว Android App ครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราเริ่มโปรเจกต์นั้นทางทีมยังค่อนข้างขาดคนอยู่นะครับ ก็เลยได้ลงไปช่วย แล้วก็ได้เรียกว่าทำติดต่อกันแบบยาวนานต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เป็น
<chuckles>
ท้าทายที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ก็คือส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบระบบปฏิบัติการตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเข้าใจมันในระดับหนึ่ง
อ่า
นะครับ ก็เลยเป็นความสนุกนะครับ แล้วก็ส่วนใน part ของ iOS นะครับ อันนี้เราก็ได้คุณเบนเนาะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของ iOS Development นะครับ ที่ก็มีประสบการณ์ทำงานมายาวนานเลยนะครับ
ครับ
ก็ให้คุณเบนแนะนำตัวแล้วกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบนนะคะอ่าเป็น Software Engineer ของ LINE Thailand ค่ะ ก็ดูแลในส่วนของ My Shop iOS App ค่ะ ก็เราเริ่มโปรเจกต์กันตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะ ก็ได้คุยกับพี่แบงค์ตลอดเลย
อืม
ในเรื่องของอ่าตัวโจทย์เองหรือว่า requirement ที่เราจะต้องทำอะค่ะ ก็กว่าจะได้ solution มาเนี่ย เราจะมีการทำพวก
ครับ
Research ค่ะ แล้วก็ พี โอ ซี เพื่อเลือก Tool หรือว่า Third Party Library ต่างๆเนี่ย รวมถึงเทคโนโลยีด้วยที่สามารถตอบโจทย์ของตัว
อืม
Product เองได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ตอนคราวที่แล้วที่คุยกับอาจารย์น็อตกับอาจารย์กอบก็คือเหมือนทีม OA Plus เนี่ยจะเป็นทีมที่เหมือนเน้นเรื่อง Research พอสมควรเลยใช่ไหมครับ กว่าจะเลือก tool เลือกอะไรเนี่ยคือต้องทำการบ้านมาใช่ไหมครับผม
อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ศูนย์เนาะ เราก็ต้องพยายามแบบอ่าหาวิธีที่มันเหมาะสมกับโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
พร้อมพร้อมกับว่าเราต้องทำงานร่วมกับระบบเดิมๆที่มันใช้อยู่ได้ด้วยค่ะ
อ่า
อืม
โอเค
งั้นเรามาเริ่มต้นรู้จักฟีเจอร์ต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ ขอถามที่จารย์แบงก์ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า My Shop App เนี่ยตัวที่เป็น Mobile Application เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ได้ครับ ก็ก่อนที่จะเล่าให้ฟังเนาะครับว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ย ก่อนอื่นก็อยากจะขอเล่าถึงสาเหตุก่อนนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องทำตัว
อืม
Mobile App ขึ้นมาเนาะ ทั้งๆที่เรามีก็มี My Shop ที่เป็นเวอร์ชันเว็บอยู่แล้วนะครับ ก็คือจริงๆตอนที่เราเริ่มทำ Product My Shop ขึ้นมาครับ อ่า ซึ่งคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ น่าจะเคยใช้งานกันมาบ้างแล้วนะครับ เราจะโฟกัสช่วงแรกไปที่ตัวแอป
ครับ
เว็บแอปก่อนนะครับเนื่องจากว่าสมมติฐานของเราในตอนแรกครับ
อืม
คือว่าคนที่ใช้งานส่วนใหญ่นะครับ น่าจะ access ระบบของเราเนี่ยครับ จากที่ทำงานนะครับ หรือที่บ้านเป็นหลักเนาะ
อืม
ก็คืออาจจะเป็นคนที่ทำการค้าขายอยู่ที่ออฟฟิศ อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็จะอาจจะใช้งานผ่านเครื่องเดสก์ท็อปหรือว่าแล็ปท็อปเป็นหลักนะครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่เรา launch ไปเนาะ ก็พบว่าหลาย ๆ เดือนเราได้ลองทำ survey กับทาง User ดูนะครับ ก็พบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย User ครับต้องการใช้งานแอป My Shop เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศเอยนะครับ หรือว่าจะเป็นการเดินทางออกมาข้างนอกบ้านก็ตามเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าแน่นอนล่ะ User เนี่ยอ่าเรียกว่าไม่ต้องการพลาดการติดต่อนะครับกับผู้ที่เข้ามาขายของเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าอย่างที่รู้เนาะว่ามันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะนะครับ ไม่อยากที่จะพลาดโอกาสตรงนั้นไป
จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยให้feedback ตรงนี้กับเรามานะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าเออทำไมเราถึงต้องมีการสร้างแอป My Shop ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าตอบคำถามของคุณตีเนาะที่ว่าเอ่อตอนนี้แอปเรามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ ก็คือจะประมาณว่าการทำงานนะครับก็จะคล้ายคลึงกับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเว็บนั่นแหละครับ
อืม
ตัวอย่างเช่น User ก็สามารถที่จะแชทกับลูกค้าได้นะครับ สามารถที่จะจัดการออเดอร์นะครับของลูกค้าได้นะครับ
อืม
รวมไปถึงฟีเจอร์สำคัญเลยที่ไม่มีบนเว็บนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ push notification เนาะ
อ
หมายความว่า
อืม
า
ทุกครั้งที่มีข้อความใหม่เข้ามา หรือว่าลูกค้ามีการสั่งออเดอร์ใหม่เข้ามาตรงนี้ครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในมือถือเลยเนาะทำให้ user ทำให้ user ของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานโต้ตอบได้ทันทีเลยนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ได้feedback มาจาก Developer Community ของ LINE เหมือนกันว่าคนที่ใช้
<chuckles>
My Shop เนี่ยเขาเขาอยาก get notification เวลาที่ user เขาแชทหรือว่ามีออเดอร์หรืออะไรเงี้ยให้เขาได้รู้ตัวนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์มากเลย
ใช่ จริง ๆ น่าจะแบบผู้ใช้ My Shop นี่น่าจะรอใช้งานตัวนี้อยู่เลย โอเคนะครับมาถามฝั่งพวก Technology บ้างนะครับเราพัฒนา mobile app ตัวเนี้ยด้วยภาษาอะไรครับพี่แบบเป็น native ไหมหรือใช้ Web View หรือว่าผสมกันอะไรยังไงแล้วก็พวก เทคโนโลยี framework หรือ Architect ต่างๆมีอะไรน่าสนใจไหมพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ได้ครับ ก็ถ้าเป็นในการพัฒนาแอปของ Android เนาะก็
ครับ
ในส่วนของภาษาแล้วก็ Architecture ครับเราก็จะพยายาม follow นะครับในสิ่งที่ Google พยายามที่จะเหมือนกับนำเสนอให้กับ Developer เนาะ
อืม
ซึ่งถ้าใครได้ติดตาม Android Development ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ จะพบว่า Google เนี่ยพยายามที่จะพัฒนา framework หรือ tool ที่ให้ Developer อะครับสามารถพัฒนา Android ได้ง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเป็นการที่เขามีการโปรโมท Kotlin เนาะให้เป็นเหมือนกับเป็น Official Language ที่เรียกว่าเหนือกว่า Java อีกนะครับ เพราะว่าตัว
อืม
Kotlin เนี่ยมันเป็นตัวที่พัฒนาได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ พัฒนาได้เร็วกว่า Java นะครับ
อืม
รวมไปถึงพวก idiom อะไรที่แบบเวลาเราเขียนโค้ดทำให้แบบมันสนุกมากขึ้นในการเขียน Android เนาะซึ่ง
อืม
อื
Kotlin เนี่ยก็เป็นภาษานะครับที่เราเลือกใช้เนาะสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้
ม
นะครับในส่วนของ Architecture เราจะใช้เป็น สิ่งที่เรียกว่า Clean เอ็ม วี วี เอ็ม เนาะซึ่งจริงๆก็เป็น Architecture ที่ต่อยอดออกมาจาก เอ็ม วี วี เอ็ม ที่ Google นำเสนอมาอีกทีหนึ่งนะครับโดย
อืม
มีการแบ่ง layer ของการทำงานของแอปเนี่ยชัดเจนนะครับ เช่นว่าจะมี layer ที่เป็นตัว Data นะครับ เป็น Domain เป็น View Model เป็น Presentation Layer นะครับ ซึ่งการที่เรา follow Architecture ตัวนี้ครับทำให้โค้ดของเราเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบครับ แล้วก็สามารถที่จะหาโค้ดได้ง่ายนะครับ การเพิ่มฟีเจอร์แก้ไขฟีเจอร์อะไรพวกนี้ครับทำได้ง่าย
อืม
เพราะว่า layer ที่มันชัดเจนเนาะ
ครับ
ในส่วนของ Component ที่เราเอามาใช้ในโปรเจกต์ก็จะ follow Google เหมือนกัน ก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า
ครับ
architecture component เนาะ
ครับ
เช่นเราใช้อย่าง local database เราใช้เป็นเป็น room นะครับ
อืมอืม
อืม
อย่างการ navigate ในแอปเราใช้เป็น navigation component นะครับ หรือว่าการที่เราโหลดพวก data ต่างๆ ใน list ใน เช่นในหน้าหน้า thread หรือว่าหน้าแชทอะไรพวกนี้ครับ เราใช้เป็น paging library นะครับ รวมไปถึงเป็นพวก
ครับ
live data ในการที่จะเป็นการ communicate กันระหว่างตัว view กับตัวที่เป็นตัว view model domain layer นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอย่างพวกการ handle network ก็จะเป็น retrofit เนาะที่คนก็ใช้กันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ หรืออย่างพวก Glide ที่แบบเรามาโหลดพวกรูป แล้วก็พวก component ยู ไอ หลาย ๆ ตัวเราก็ใช้เป็นอ่า material นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็เอามาใช้ในโปรเจกต์ครับ
อืม
สำหรับ Android
เรียกได้ว่าฝั่ง Android นี่คือ follow มาตรฐานใหม่ของ
สุดยอดอืม
ของทาง Google ทั้งหมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ใช่ครับ
เยี่ยมมากฟังดูน่าสนใจมากๆครับ ฝั่ง iOS บ้างฮะ
ค่ะสำหรับอ่าการ Dev ในฝั่งของ iOS นะคะ เราก็ใช้ native language เช่นเดียวกันค่ะ เราใช้ Swift ห้า แต่ว่าก็มีในบางฟีเจอร์นะคะที่เราใช้ตัว
อืม
WebView ร่วมด้วย เช่นฟีเจอร์ที่เป็นอ่า Chat Note หรือว่าฟีเจอร์สำหรับการ create แล้วก็จัดการออเดอร์เองนะคะ
ครับ
อ่าในในส่วนของ Architecture เนี่ยเราใช้ตัว Clean Swift ค่ะ มันจะมีการแบ่งเป็น component เนาะเป็น วี ไอ พี View Interactor Presenter ค่ะ ซึ่งแต่ละ component เองเนี่ยมันมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลย แล้วก็
อืม
flow การทำงานของมันเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางทิศเดียวกันค่ะ
อืม
ส่วนในเรื่องของตัว Tech หรือว่า Library ที่นำมาใช้นะคะ หลักๆก็จะมีพวก เอ่อ Realm Swift ที่ใช้ในการ เอ่อ store data นะคะ ใน part ของ Networking เนี่ยเราใช้ตัว Alamofire แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีที่เป็น WebSocket อะค่ะเข้ามาใช้ในบางฟีเจอร์ด้วยเพื่อให้สามารถ communicate ข้อมูลได้ใกล้เคียงกับ Real Time มากยิ่งขึ้นค่ะ
ฟังดูน่าสนใจเลยนะฮะ Swift นี่ไปถึงเวอร์ชันห้าแล้วนะฮะ
สุดยอด โอเคนะครับถามต่อจากข้อที่แล้วเลยนะครับแล้วแต่ละอันที่เราเลือกมาทั้งฝั่ง Android และ iOS อะครับเราที่ถามไปตอนแรกว่าเรามีการทำ research ผมอยากจะรู้ว่าเรามี criteria ในการเลือกภาษาและเลือกเทคโนโลยีแต่ละตัวยังไงครับทำไมเราถึงใช้ตัวนี้ครับผม
สำหรับในเรื่องของ อ่า ตัวภาษานะคะ อ่า ที่เราใช้ Native แทนที่จะเป็นตัว Cross Platform หรือว่าเป็น Web View ที่หุ้มทั้งแอปอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราคำนึงถึง
อืมอืม
เอ่อ สองปัจจัยหลักๆเลยค่ะ ก็คือตัว Product เอง แล้วก็พวกขั้นตอนการพัฒนาค่ะ สำหรับ อ่า ปัจจัยแรกตัว Product อะค่ะ
ครับ
การใช้งานและหน้าตาของแอปอะค่ะ เราอยากจะให้ User มีความรู้สึกคุ้นเคยกับการใช้งานแอปของเราค่ะ เลยอยากจะทำให้ ยู ไอ เนี่ยมันมีความเป็นแบบ Native เลย
อืม ครับ
แต่ก็มีบางฟีเจอร์เนาะที่เกริ่นไปเมื่อ เมื่อสักครู่นี้ว่า เอ่อเราใช้
อืม
Web View บ้างเหมือนกันแหละ เพื่อลดระยะเวลาในการพัฒนาลงไปค่ะ
อืมอืม
อืม
ส่วนปัจจัยต่อมาก็คือขั้นตอนการพัฒนานะ คือในแง่ของการพัฒนาเนี่ยเราคำนึงถึงพวก Community Support อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรามองว่ากลุ่ม Developer ที่เป็น Native เนี่ยมีอยู่เป็นจำนวนมากเลย
ครับ
ทำให้พวก Issue หรือว่า เอ่อ พวกขั้นตอนต่างๆ มักจะถูกเอ่อ
อืม
ค้นพบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็
อ่า
implement ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ครับ
อีกทั้งการที่ตัวภาษาเนี่ยมันเป็นที่นิยมเนี่ยทำให้มี Third Party Library ต่างๆ ออกมามากมายเลย
อืม
แล้วก็นอกจาก Issue แล้วก็ตัว Library ที่พูดถึงไปแล้วค่ะ เรายังคำนึงว่า MyShop เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ เอ่อ จะถูกพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะมีบางฟีเจอร์เนี่ยที่เราพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ที่ ที่เราคิดว่าเรา develop บน Native เนี่ยมัน มันง่ายกว่าค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ แล้วก็ในแง่ของ Architecture นะคะ เอ่อ เหตุผลที่เราเลือก Clean Swift เนี่ย เพราะว่าเรามองว่าตัว Architecture เนี้ยมัน support ให้เราสามารถเขียนโค้ดที่มีคุณสมบัติที่เราต้องการได้ค่ะ
อือฮึ
อ่า อาทิเช่นพวก Single Responsibility Separation of Concern
ครับ
แล้วก็ยังสามารถ isolate พวกโค้ดที่เกี่ยวกับ Framework หรือว่า Business Logic ออกเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือมัน
อืม
test ง่ายด้วย แต่จริงๆแล้วก็ต้องยอมแลกเนาะ ยอมแลกกับความที่ไฟล์เนี่ยมันจะมีจำนวนเยอะมาก แล้วก็ step ใน flow ที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อืม <chuckles>
ขึ้นมาค่ะ ในขณะพัฒนาฟีเจอร์
ครับ
อืมสุดยอด
ถ้าเป็น Web View หมดนี่ต้องไม่ผ่านรีวิว Apple แน่นอนนะฮะ จุดนี้
<chuckles>
ใช้บ้างนิดหน่อยนี่พอได้อยู่นะฮะ ถ้าไว้ไปหมดนี่ไม่น่าผ่านแน่ๆนะฮะ
ครับผม
แล้วนอกเรื่องสักนิดนึงอาจารย์แบงค์นะฮะ เห็นช่วงนี้ข่าวเรื่อง Kotlin Multi Platform กำลังมามากเลย อนาคตอาจารย์แบงค์มองว่ามันจะมีสิทธิ์ที่จะเขียน Kotlin ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยไหมฮะ
โอ้ย
ก็ครับจริงๆก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นพัฒนาการหนึ่งเนาะที่ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับก็ข้อข้อดีก็คงจะเป็นประมาณที่ว่าเราจะเขียนได้แค่อย่างเดียวเนาะแล้วก็แบบใช้ได้ทั้งคู่เลย แต่ก็จริงๆอาจจะต้องมาดูกันเพิ่มเติมอะครับว่าความ mature maturity ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มันต้องไปเขียนกับ iOS เนาะซึ่งซึ่งก็มีเป็นภาษาที่เป็น native อย่าง Swift อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
คงคงต้องลองลองดูกันนะครับรวมไปถึงต้องมาดูด้วยว่าทาง
ครับ
Developer ของเราเนี่ย happy หรือเปล่าในการที่จะสวิตช์กลับมาเป็น Kotlin อย่างเงี้ยครับผม
อืม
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 ครับครับ
โอเค เทคโนโลยีจัดเต็มขนาดนี้นะฮะ อยากรู้ว่าทีมที่ดูแลตัว My Shop Application เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ แล้วก็ใช้เวลานานไหมครับ กว่าที่จะเอาแอปตัวเนี้ย launch ออกมาได้ครับ
ครับก็พอเราเริ่มตั้ง goal เนาะว่าเราต้องมีการ build ตัว My Shop App ขึ้นมานะครับเราก็มาตั้งทีมพัฒนากันครับ ก็โดยตอนแรกเนี่ยผมซึ่งช่วงแรกก็ดูแลใน part ของ OA Plus Platform เนาะก็ได้เสนอตัวมาช่วยตรงนี้ครับ โดยมีการดูแลโดยได้มาดูแล Android เป็นหลักเนาะอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็คือเราก็โชคดีเลยที่ได้คุณเบนเข้ามาจอยทีมเราพอดีเลยนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยดูแลใน part ของ iOS เลยนะครับ
ครับ
ก็ช่วงแรกๆครับ เราก็เริ่มกันมา สองคนเนาะแล้วก็จริงๆ ยังมีทีมงานอีกคนหนึ่งครับ ที่เป็นคนที่เขาช่วยดูใน part ของ Back End ดูเรื่องการ
อืม
อืม
integration ระหว่างตัว mobile กับตัว Back End ที่เรามีอยู่แล้วเนาะนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือแต่ว่านั้นช่วงแรกเนาะแต่ว่าตอนหลังๆเราก็ได้มีทีมงานที่มีความสามารถมากความสามารถเข้ามาช่วยอีก สอง คนครับ
ครับ
โดยแบ่งแพลตฟอร์มละคนก็คือจะมีทั้ง Android เพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วก็ iOS เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็มี plan อยู่แล้วครับ ที่เราจะขยับขยายทีมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ตามตัว Product ที่เราจะมีการพัฒนาฟีเจอร์มากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งถ้านับจากตอนที่เราเริ่มโปรเจกต์มานะครับ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบ เดือนแล้วครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราได้เริ่มปล่อยแอปของเราเนี่ยครับให้กับ User ได้เริ่มลองเข้ามาใช้งานกันบ้างแล้วเหมือนกันเนาะ โดยที่ User เป็น Early Access ที่เราได้มีการอ่าเปิดฟอร์มให้ลงมาลงทะเบียนกันนะครับในช่วงแรก
อาอืม
แต่ว่าในช่วงนี้ก็เราก็มีการอ่า
ๆ
publish app เป็นแบบเป็นเป็น publish ไปแล้วแหละตอนนี้นะครับ
อา
อืมสุดยอด ถ้านับรวมๆเมื่อกี้ที่พี่แบงค์บอกคือผมนับได้ห้าคนเองนะพี่
โอ้โฮน้อยมาก
นี่เป็นทีมรวมดาวซูเปอร์สตาร์ป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วแล้วบิวของมาด้วยเออ
สุดยอดเทพรวมเทพ
เทพแบงค์ เทพเบนเทพหลายๆเทพ
ที่สิ่งที่เรามีคือเรามี passion แล้วก็เรามีความมุ่งมั่นในการทำ
ครับ
product ตัวนี้เพื่อให้ user ของเราทุกคนครับ
โอ้โห
สุดยอดมาก
อันนี้ลงสมัคร เอ่อ สส เบอร์อะไรพี่ ผมโหวตเลย
นะ
ซื้อซื้อสุดยอด
คือต้องบอกว่าอย่างที่
ครับผม
Community เราพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันเป็นแบบ closed beta สำหรับเอ่อก่อนหน้านี้แอปเราปล่อยเฉพาะแบบวงจำกัดถูกไหมฮะอาจารย์แบงค์
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทั้ง Android และ iOS คือเรา publish แล้วถูกไหมฮะใครก็ดาวน์โหลดได้แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ
อ่าครับผม
โอเคนะครับคำถามถัดไปถามพวกในมุม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของของการของตัว mobile ตัวนี้บ้างนะครับ พี่แบงค์พอจะแชร์ได้ไหมว่าแบบเรามีการทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Research ยังไงอะไรยังไงบ้างครับผม
ได้เลยครับ ก็จริงๆการทำพวก research พวกเนี้ยครับ ใน part เนี้ยเราจะมีทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อยู่แล้วนะครับ ที่มีที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ เข้ามาช่วยดูแลโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม ครับ
โดยเท่าที่ผมทราบมาเนาะก็คือว่าในช่วงแรกเริ่มแรกอะครับ เรามีการทำ user interview นะครับ โดยมีการเชิญอ่า potential user เข้ามาในออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ โดยมีการเอา
อืม
ยู ไอ ที่ได้ดีไซน์ไว้เนี่ยครับ ให้เขาได้ลองเล่นดูเนาะ แล้วก็เราได้
ครับ
observe ดูว่าเฮ้ย user เนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีติดการใช้งานตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางทีม ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ของเราเนี่ยก็จะมีการนำ feedback ตรงนี้ครับมาปรับปรุงเพื่อให้ flow ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างล่าสุดที่บอกไปเนาะคือเรามีการปล่อยเป็น
อืม
Beta App ให้กับ User บางกลุ่มได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ทาง Project Owner ของเราก็ได้มีการเหมือนกับเป็น phone interview เลยครับว่าเฮ้ย
อืม
โทรเข้าไปถามว่าใช้งานแล้วเนี่ยนะครับมีติดตรงไหนไหมตอบโจทย์การใช้งานของ
อืม
User แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมีจุดไหนที่เราสามารถที่จะนำไปปรับปรุงได้นะครับ ซึ่งเราก็เอา
อืม
feedback ตรงเนี้ยครับมาเป็นเหมือนกับเป็น Input ให้กับการพัฒนาแอปของเราในเวอร์ชันต่อๆไปครับ
สุดยอดนะครับ
ฟังดูเยี่ยมมาก
อันนี้นี่ตามคอนเซปต์เลยพี่ก็คือ build release แล้วก็ learn เอาของให้ไวแล้วก็เอ่อรับ feedback มาแล้วก็มาปรับปรุง product สุดยอดมาก
ยอดมากครับ
ได้เลยครับ
ขอถามเพิ่มเติมอีกสักคำถามแล้วกันครับ อยากให้เอ่ออาจารย์แบงค์กับอาจารย์เบนเนี่ยช่วยแชร์ คิดว่าส่วนไหนนะฮะที่เป็นจุดที่ยากที่สุดในแอป My Shop ที่เราได้พัฒนาขึ้นมา
เออ
เป็น part ที่ยากที่สุด
น่าสนใจ
อ่าถ้าสำหรับเบนนะคะเบนคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเอ่อ chat feature ค่ะ เพราะว่า
อืม
ที่เหตุผลที่มันยากเพราะว่าอ่าด้วยการทำงานของตัวแชทเองอะค่ะมันมีส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกับ user interaction ค่อนข้างเยอะ แล้วก็
ครับ
เอ่อด้วยความที่มันจะต้องสามารถถูกใช้งานได้อย่างราบรื่นเนาะทั้งตอนส่ง message เอยตอนรับ
อืมอืม
message เอยหรือว่าเรื่องของความ real time ที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปแล้วค่ะว่าเราต้องใช้ socket communication มาแบบเพื่อช่วยให้เอ่อเราสามารถแบบเฮ้ยเปิดแชทค้างอยู่นะ
อืม
แล้วก็เวลามีใครทักเข้ามา message มันก็จะจะเอ่อต้องโชว์โดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
มันเลยทำให้เป็นเหตุผลให้ทั้ง
อืม
part ของ ยู ไอ แล้วก็ part ของตัว logic ข้างใน รวมถึงการ store data ด้วยค่ะ มันมีค่อนข้างมีความซับซ้อนกว่าฟีเจอร์อื่นๆค่ะ
ครับ
อืม เห็นด้วย
เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญเลยเพราะว่าถ้าตอนที่เราเข้าแอป My Shop แล้วก็เราเลือก Account เนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าแชทก่อนเป็นอันดับแรกเลย
ของ
จารย์แบงค์มีไหมฮะ
อ่า ครับผมก็สำหรับ part ที่เป็น Android เนาะก็จริงๆตัวแอปตัวเนี้ยเราเราก็ดีไซน์มาให้มันเป็นแอปที่แบบ behavior คล้ายๆกับแอปแชททั่วๆไปตัวอย่างเช่นอย่าง LINE หรือว่าอย่าง
อืม
Facebook Messenger ซึ่งแอปพวกเนี้ยมันสามารถทำงานได้แบบแม้กระทั่งว่ามันไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
อ
ก็คือมันสา
ครับ
า
มารถทำงานได้ในโหมดออฟไลน์ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีการที่เรามี
สุดยอด
local database เนาะเพราะว่าเราต้องการที่จะ make sure ว่าเฮ้ยถึงแม้ว่า user จะไม่ออนไลน์ก็ยังสามารถที่จะดูข้อความเก่าๆได้นะครับสามารถดูพวกข้อมูลบางอย่างได้นะครับ
ครับ
อ่าตรงนี้ก็เป็น part หนึ่งที่ challenge เราอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องมีการ make sure ว่าเออแอปเราต้องมีการ sync ข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะอ่า
อืม
ตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วแต่ความเหมาะสมของการใช้งานซึ่งก็
สุดยอด
ครับตรงนี้ก็เป็นเป็น part หนึ่งที่ challenge อยู่เหมือนกันครับ
พออาจารย์แบงค์พูดปุ๊บนะฮะผมตัดอินเทอร์เน็ตที่เครื่องผมทันทีเลยเมื่อกี้นะฮะแอปไม่ crash นะบอกไว้ก่อนแอปไม่
<chuckles>
crash ใช้งานต่อได้นะบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย สุดยอด <chuckles>
ใช้งานต่อได้ด้วย
ครับ ได้ประมาณสิบวิครับ
ครับ
<laughs>
เก้าแปดไม่ใช่
<laughs>
<chuckles>
โอเคนะฮะเอาละฮะเนื้อหาทั้งหมดที่เราฟังไปวันนี้น่าสนใจมากนะครับถ้า
จริงครับ อืม
คนที่เป็นนักพัฒนา mobile app รุ่นใหม่เนี่ยมาฟังวันนี้อาจารย์แบงค์นะฮะพี่เบนและรู้สึกว่าอยากจะทำแอปให้เก่งแบบนี้ได้หรือทำให้แอปให้ได้อย่าง My Shop เนี่ยครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆคนรุ่นใหม่บ้างไหมฮะ
ได้เลยครับก็โดยส่วนตัวนะผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับในการที่เราจะทำอะไรได้ดีเนี่ยเราจะต้องชอบมันก่อนแล้วก็เราต้องมี passion กับมันนะครับก็คืออย่างตัวผมก็เป็นคนที่สนใจในเทคโนโลยีเกี่ยวกับ
อืม
mobile อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใช้อ่าระบบ Android มาตั้งแต่มาตลอดเนาะก็มีความเข้าใจกับมันดีพอสมควรเลยนะครับพอได้มาพัฒนาแอปตัวนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกนะครับแล้วก็พอเจอปัญหาเนี่ยแทนที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นว่า
อืม
เฮ้ยยิ่งปัญหามามันยิ่งสนุกเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบโจทย์ให้แก้ตลอดเวลาครับทำให้เรารู้สึกว่าเก่งขึ้นแล้วก็เข้าใจมันมากขึ้นไปอีก
โอ้โฮ
ยอด
สุดยอด
แนวคิดดีมาก
ค่ะสำหรับสำหรับเบนนะคะก็เห็นด้วยกับพี่แบงค์นะคะเรื่อง passion เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเนาะก็เหมือนกับน้ำมันรถอะถ้าแบบ
อืม
เรารถเราไม่เติมน้ำมันเนี่ยมันก็วิ่งไม่ได้ค่ะถ้ามันจะวิ่งไปก็ต่อเมื่อเราต้องเข็นหรือไม่ก็ต้องลากไปซึ่งน่าจะฟังดูเหนื่อยพอสมควรนะคะ
อืม
ก็แต่ก็นอกจาก
อืม
passion นะยังมีเอ่ออีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะที่มันขาดไม่ได้เหมือนกันในการที่จะทำให้ Product เนี่ยมันเสร็จออกมาก็คือเรื่อง
ครับ
teamwork ค่ะ
อืม
ก็ในทีมของเราเนี่ยเรา respect ซึ่งกันและกันเนาะเวลาเจอปัญหาเราคุยกันเพื่อหาทางแก้ไขค่ะแบบจะไม่มีการมา blame กันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งการที่เรามี culture แบบนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เรา discuss กันเพื่อหา solution ที่ดีๆมาใช้ใน product ค่ะ skill มันสำคัญก็จริงแต่ว่า teamwork เนี่ยก็สำคัญเช่นกันค่ะ
โอ้โฮ มงลง มงลงนะครับ
ยอด อืมพูดได้ดีมาก
ตอบแบบเหมือน เอ่อ ผู้เข้าประกวดนางสาวไทย สุดยอดมาก <chuckles> เยี่ยมครับคุณเบน โอเคนะครับ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้เห็นพวก stack ต่างๆเนาะของตัว My Shop App นะครับ เห็นเรื่องของการเลือกใช้ว่าเอ้ยเราใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วมี Architect ยังไงบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบสุดยอดมากเนาะพี่ตีตัวนี้ My Shop App
ครับ
ครับผมเราก็ทำกันไม่กี่คนเองเออ
น่าสนใจมาก
ห้าคนอะไรเงี้ย โอ้โห เยี่ยมมากนะครับ
ใครที่ใช้ Official Account อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะสัมผัสนะฮะ ตัว My Shop เนี่ยมีแล้วนะฮะ ทั้งเว็บแล้วก็ Mobile App นะครับ ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะฮะวันนี้
ใช่ครับผมก็ลองลองดูนะครับ ก็สัปดาห์นี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องตัว Mobile App ของ My Shop นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับ ทีม โอ เอ Plus นะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับผม วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีค่ะ